บ่ได้เห็นกันโดนเลยแหละ
แม่นเพิ่นมาหลิ้นนำพี่น้องเอ้ยบ่เนี่ยแบบว่ามาอยู่บ้านเฮามันก็เนาะเฮาตากแดดตากลมหั้นนะก็บ่คืออยู่กรุงเทพ
แม่น แม่นแม่น
น้ำก็แบบว่า
น้ำเค็มๆเนาะ
แม่นเป็นน้ำบาดาลบ่เอิ้นบ่แม่นน้ำประปาที่แบบว่า
น้ำบาดาล
มีคอลงคอลีนหยังซี้นะ
ทุกคน อันนี้เฮือนเจ้าบ่สาวน้ำนี่
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ เฮือนหลังบักใหญ่เลยทุกคนเห็นบ่เนี่ยโอ้โหเฮือนสาวน้ำเด้อนะทุกคนนะ อันนี้เฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยบ่ ได้เงินจากประเทศไทยบ่มาเฮ็ดเฮือน
แม่น
โอ้เธอเฮ็ดเฮือนจน
มีแต่เรือนแต่ว่า หาคู่อยู่ตอนนี้
หาว่าหลายสาวน้ำ
หาคนมาอยู่นำหั้นน่ะ
หาคนมาอยู่น้ำ
เออแม่น
โสดบ่สาวน้ำอ่ะ
โสด 99%
ทุกคนเบิ่งเนี่ยเฮือนก็มี แล้วก็มาอยู่บ้านทุกคนโสดอีกต่างหาก
อืม
เอาทุกคนตอนนี้พอแล้วก็มาฮอดบ้านย่างสูงเลยพี่น้องเลยเป็นบ้านของสาวน้ำไหนมั้งพี่น้องบ้านย่างสูงเนาะ เดี๋ยววันนี้จะโทรหาเพิ่นพี่น้องเลยเดี๋ยวลงไปก่อน เพิ่นอยู่ใส่ไผก็ฮู้ที่สาวน้ำ สาวน้ำทุกคน หากเอาฮอดบ้านเพิ่นแหละเดี๋ยวจะโทรหาเพิ่น เนาะ ว่าเพิ่นอยู่ไสกันแน่ทุกคน โอ้ ฮอดบ้านเพิ่นเลยเด้ทุกคน เดี๋ยว อันนี้เป็นบ้านสาวน้ำบ้านยูทูบเบอร์สาวน้ำเนาะสื่อเพิ่นทุกคนเดี๋ยวเขาไปผ่าอยู่ดีกว่า อยู่ไอ้พุ่มหมากอันนี้ก่อนทุกคน พุ่มหัวบักตาลเนี่ยเนาะ เดี๋ยวจะไปถาเพิ่นอยู่นี่แหละ เดี๋ยวจะโทรหาเพิ่นก่อนพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่บ้านยางสูง เป็นสาวน้ำเนาะ สาวลาวอินดี้สองสื่อซ่องเพิ่นทุกคน เดี๋ยวทุกคนมาเดี๋ยว ขออนุญาตจอดรถโทรหาเพิ่นแป๊บหนึ่งทุกคน สาวน้ำ แล้วขออนุญาตอันนี้หาเพิ่นก่อนพี่น้องเลย โทรหาเพิ่นก่อน สาวน้ำสาวยูทูบเบอร์เพิ่นมาอยู่บ้านโดนเลยแหละเพิ่นบ่ค่อยได้แบบ อันนี้นะ เพิ่นแบบบ่ค่อยได้ เพิ่นบ่ได้ไปไทย เพิ่นบอกให้มาหาเพิ่นมานี่โทรหาเพิ่นก่อนพี่น้อง สาวน้ำเพิ่นบอกเพิ่นอยู่บ้านยางสูง ฮอดแล้วบ่
ฮัลโหล
ฮัลโหลอยู่ไส
อยู่ในบ้านติจะอยู่ไส
เขาอยู่ทางเข้าบ้านเจ้ายางสูงแม่นบ่
แม่น
เขาอยู่ทางเข้านี่เด้
มาโลด
ขี่ไปฮอดสิใด
ขี่มาฮอดหน้าบ้านแล้วก็ตามแคมทางมา
ฮอดหน้าวัด
แม่นฮอดหน้าบ้านแล้วมันก็เจ้าก็ขี่ตามแคมทางมาออกมาเรือนก็เลย
อ๋อฮอดหน้าวัดแล้วขี่ตามทางไปฮอดเรือนเจ้าเลย
แม่นแบบว่ามาฮอดหน้าบ้านแล้วก็เลี้ยวขวา
ไกล ไกลบ่จากทางเข้าไปนี่ไกลบ่
บ่ไกลปานใด
บ่ไกลปานใดบ่
แม่น
ทางเข้าไปทอดบ้านเจ้าบ่ไกลปานใดเนาะ ทางเข้าไปจากบ้านเจ้าบ่ไกลปานใดเนาะ
บ่ไกลลองเข้ามาเบิ่ง
โดยเดี๋ยวค่อยเข้าไป
มาผู้เดียวบ่
ผู้เดียวแล้วเนี่ยค่อยแวะมาหาเจ้าแล้วก็กลับเพื่อนแล้วนี่
เออมาขวาก็ดี
เออ
มาฮอดหน้าบ้านแล้วเจ้าก็ขี่ตามแคมทางมา
เออ โอเค มาทุกคนตอนนี้กะ ฮอด สาวน้ำเราบอกไว้ขี่เข้าไปนะทุกคนอันนี้ทางเข้าบ้านเพิ่นนะทุกคนก็บ่แตกต่างกับทางเข้าบ้านเบ้าแนวหรอกทุกคนก็เป็นทางแดงเนาะแน่นอนขับรถใหญ่มาในขี่พุ่นนี่ให้คุ้มแน่นอนนะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาสาวน้ำกันเลยทุกคนไปกันเลยตอนนี้ก็มาฮอด เจอสาวน้ำเลยพี่น้องเอ้ยยูทูบเบอร์เพิ่นนี่แหละพี่น้องมื้อนี้ได้แวะมาหลินน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย มาสวรรค์ก็เลยมาหลินน้ำเพิ่นเลยทุกคนเอ้า สบายดีสาวน้ำ
สบายดี
เป็นจังไดบ่ได้เจอกันโดนเลย
สบายดีพี่น้อง
นะ
สะ
เป็นได้คือว่ามาอยู่บ้านคือมาอยู่เลยบ่เล่นได้
<laughs>
คือมาดนแท้
บ่ แม่นมาอยู่บ้านมาอยู่ นำพ่อนำแม่
คือมาดนแท้บ่ได้เจอจักเดือนแล้วบ่แม่น 3-4 เดือนแล้วบ่เนาะ
น่าจะแม่นนะ
ประมาณนี้แหละทุกคน บ่อยากเมือไทยบ่บัดนี้
สิไปอยู่กำลังหางาน
สิไปอยู่กำลังหางานบ่
แม่น
หาว่าอะไร
กดปวดหัวไปบ่วะ
บ่อนเก่าจะได้ซะ
บ่อนเก่าเขาเจ้าได้คนแล้วบ่อนเก่า
อ๋อ โอ้ อยู่บ้านเฮาเป็นได
อยู่บ้านเราก็
ถามแหน่อยู่บ้านเฮาเจ้าผู้อยู่ก่อน
แบบว่า อุ๊ยหนาวขึ้นมา
ฮะ
อยู่บ้านเราก็ ตอนนี้ก็แล้วเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ
แม่น
ก็ บ่ได้เฮ็ดอิหยังหั้นนะเออ
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยบ่
แม่นช่วงนี้ก็ไปขุดมันอยู่สวนพู้นอยู่ดงพู้น
ขุดมันเนาะตามภาษาบ้านเฮาแหละ
มาแล่นบ่มีแบบบ่ได้เฮ็ดงานหั้นนะแต่สิไปอยู่กำลังติดต่องาน กำลังติดต่องานสิไปอยู่
เป็นจั่งคือจะได้ตัดสินใจมาอยู่บ้านเฮาหรือว่ามาหลิ้นบ่หรือมาหยัง
มาอยู่เลยมาอยู่บ้านเลย
มาลองอยู่บ่
อยู่บ้านนี่ก็2 ปีเดะบ่ได้เฮ็ดงานนะ
เจ้ามาอยู่บ้าน2 ปีบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอ๋อ
แม่น
เด้อทุกคนอันนี้ยูทูบเบอร์เลยสาวน้ำ
โอ้ยมาอยู่บ้านเบิ่งดูหั้น
ข้อยกับเลานี่บ่ได้เห็นกันโดนเลยแหละ
แม่นเพิ่นมาเล่นนำพี่น้องเอ้ยบัดเนี้ยแบบว่ามาอยู่บ้านเรามันก็เนาะเราตากแดดตากลมหั้นนะก็บ่คืออยู่กรุงเทพ
แม่น แม่น
น้ำก็แบบว่า
น้ำเค็มๆเนาะ
แม่นเป็นน้ำบาดาลบ่คือ
น้ำบาดาล
บ่แม่นน้ำประปาที่แบบว่ามีคอลงคลอรีนหยังซี้นะ
ทุกคน อันนี้เฮือนเจ้าบ่สาวน้ำนี่
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ เฮือนหลังบักใหญ่เลยทุกคนเห็นบ่เนี่ยโอ้โหเฮือนสาวน้ำเด้อนะทุกคนนะ อันนี้เฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยบ่ ได้เงินจากประเทศไทยบ่มาเฮ็ดเฮือน
แม่น
โอ้เธอเฮ็ดเฮือนจน
มีแต่เรือนแต่ว่า หาคู่อยู่ตอนนี้
หาว่าหลายสาวน้ำ
หาคนมาอยู่นำหั้นน่ะ
หาคนมาอยู่นำโสดบ่สาวน้ำอ่ะ
เออแม่น โสด 99%
ทุกคนเบิ่งเนี่ยเฮือนก็มี แล้วก็มาอยู่บ้านทุกคนโสดอีกต่างหาก
อืม แป๊บหนึ่งเด้อ
อันนี้ก็เป็นอันนี้เพิ่นได้ทุกคน อันนี้เป็นบ่อนนั่งลิ้นนั่งเที่ยวเพิ่นหรอกอันนี้นะ
มาเนี่ยมาจับถือเลยเนาะ
เบิ่งเนี่ย มื้อนี้บ่าวแนวก็มาหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยหลังจากบ่ได้เจอกันประมาณ3เดือนแหละประมาณนี้แหละทุกคนก็เลยแวะมาหลิ้นนำเพิ่นเนาะมาหลิ้นมาหัวนำเพิ่นนี่แหละทุกคนเพิ่นอยู่บ้านยางสูงเนาะสาวน้ำเนาะ
แม่นอยู่สะหวันนะเขต
ทางขึ้นสะหวันนะเขตเนาะ
แม่นเป็นจั่งใดมาบ้านข้อย
ดีนะข้อยก็ลงทางคือกัน
อืม อืม
มางานขี่พวกสัตว์ลงไปหมด
ไคแล้วว่าบ่ถ้าผู้ก็สิไปบ้านโพนสูงบ้านดงบ้านธาตุหั้นเคยไปบ่
แม่น แม่น
แม่นทางไปบ้านธาตุทางนั้น
ข่อยลงเจ้าบอกข่อยเนาะ
อืม
ข่อยก็เลยเข้ามานี่แท้ๆเฮือนเพิ่นอยู่พี่ทุกคนเฮือนเพิ่นโอ้บรรยากาศเฮือนเราดีดีพี่น้องเอ้ยอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาลมพัดเย็นจ้อยจ้อยว่าเป็นตาอยากมาอยู่เนาะสาวน้ำเนาะ
แม่น มามา <laughs> ก็มาอยู่แหละหาเงินมาแต่งเนาะเออเรือนก็มีแหละมีแต่หาเงินมาแต่งก็อยู่แล้วแหล้ว
ว่าไงทุกคน
<laughs>
<laughs> บัดนี้อยู่นี่คือสิไปกรุงเทพมื้อใดก็เขาเว้านี่
ไปอยู่ประมาณปลายๆเดือน
ปลายเดือนนี้บ่
แม่น
สิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพต่อหลังจากอยู่บ้านมาดนเนาะ
แม่นค่ะ
จักปีแล้วก็อยู่บ้าน2ปี
แม่น
อ๋อทุกคนเป็นไดมันอยู่บ่ได้บ่สาวน้ำ
อยู่บ้านเราก็ได้อยู่แบบว่าก็พออยู่ได้หั้นนะแบบว่าพออยู่ได้อยู่เพราะว่าเราก็ชินจั่งซี้นะคืออยู่ไทยก็ดีแบบหนึ่งมีการมีงานเฮ็ดอยู่บ้านเราก็คือเราก็อยู่แบบอยู่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาปลูกผักปลูกหญ้าอิหยังซี้กินแบบว่าอยู่แบบพอเพียงซี้นะแบบบ่วุ่นวายอยู่บ้านเราก็ดีแบบหนึ่งได้อยู่กับธรรมชาติเนาะได้อยู่กับจั่งซี้แหละกับวัวกับทุ่งไร่ทุ่งนาต้นไม้อิหยังซี้นะมันก็ดีคนละแบบเนาะอยู่ไทยก็เฮ็ดงานก็ได้เงินอยู่พี้ก็แบบว่ามันบ่ได้เฮ็ดงานหั้นนะก็
อันนี้ ขาดรายได้ว่างั้นเถอะ
แม่นก็บ่มีรายได้จั่งใดก็ต้องได้กลับไปหั้นแหละเฮ็ดงานอยู่ไทยน่ะ
กลับไปสู่ลุยต่อเนาะ
แม่นแต่ก็ยังบ่ทันละรู้ว่าสิไปเฮ็ดงานมื้อใดหั้นนะแบบว่าสิไปเดือนใดจั่งซี้นะแต่ว่าปลายๆเดือนนี้ก็สิไปแบบไปหลิ้นน่ะซื่อๆแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดงานดอก
สิไปลิ้นบ่คำว่าเจ้า
แม่น
สาวน้ำนี่สุดยอดเลยเด้อทุกคนเรามีเงินหลายคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย
โอ๊ย
<laughs> โย้ย
เห็นเงินข้อยซะบ่แต่ว่าเงินข้อยหลาย
จักแล้วข้อยเห็นเจ้าไปเป็นแต่ไปลิ้นเนาะ
แม่นข้อยก็มีหมู่มีหยังอยู่พู้นเดะข้อยก็มีหมู่มีหมู่มีแบบคนรู้จักหั้นนะเราก็แม่นเราก็ไปพักไปอาศัยนำเขาจั่งซี้นะเราก็บ่ได้เสียค่าพัก
รู้จักหลายว่าซั่นเนาะ แม่นๆๆๆ
เราก็สามารถไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่เบิ่งหั้นเบิ่งนี่เบิ่งพลุเบิ่งหยังปีใหม่หั้นนะอยู่ประเทศไทย
แล้วมีแบบคำแนะนำบ่บางเทื่อแบบคนลาวเรานี่อยากตัดสินใจอยากมาอยู่บ้านจังซี้เพราะว่าเจ้าก็มีประสบการณ์เพราะว่า
โอ้
มาบ้านแต่ละเทื่ออยู่เทื่อละ2-3ปี
มาอยู่บ้านน่ะบ่อันดับแรกเลยต้องมีเงินมีเงินรองถุงหลายๆไปเพราะว่าอยู่บ้านเรานี่ ແບບວ່າຈັ່ງໃດວະ ຊິວ່າໃດ ຖ້າປຽບທຽບກໍຄືຢູ່ໄທຫັ້ນແຫຼະ ມັນຕ້ອງໄດ້ຊື້ນະ ພວກທີ່ເຮົາເຮັດບໍ່ໄດ້ ເຮົາຫາບໍ່ໄດ້ ກໍຄືປາແດກ ແປ້ງນົວ ປາແດກບາງທີອາດຊິເຮັດໄດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າພວກຊູລົດນະ ຫຼືວ່າແປ້ງນົວ ນ້ຳປາ ນ້ຳຕານແບບນັ້ນ ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ຊື້ຫັ້ນນະ. ພວກສະບູ ແຟັບຊັກຜ້າ ຢາສະຜົມຫຍັງຊີ້ ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ຊື້ ມັນກໍຕ້ອງແບບ ຫຼັກໆກໍຄືມີເງິນແຫຼະ.
ເວົ້າງ່າຍໆ ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍມັນສູງ.
ແມ່ນ ຢູ່ບ້ານເຮົາມັນກໍຕ້ອງມີເງິນອັນດັບແລກເລີຍ ເພາະວ່າເຮົາມາຢູ່ບ້ານ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປເຮັດງານເດ້ ເຮົາກໍຕ້ອງເອົາເງິນຕົງທີ່ວ່າເຮົາເກັບໄດ້ ຫຼືວ່າຫາມາໄດ້ຈາກປະເທດໄທນີ້ໄວ້ໃຊ້ຈ່າຍຊີ້ນະ ແຕ່ລະມື້. ແມ່ນ.
ເວົ້າງ່າຍໆນະ ກໍຖ້າວ່າຢາກມາຕ້ອງມີທຸລະກິດເນາະ ເຖິງຈະຢູ່ລອດເນາະ.
ແມ່ນ.
ຊັ້ນແຫຼະຍາກເນາະ ເພາະວ່າ
ມີເງິນຮອງຖົງຊະ ແລ້ວກໍຄິດວ່າຕົວເອງນີ້ປະຢັດຈັ່ງຊີ້ນະ ມາຢູ່ບ້ານກໍພະຍາຍາມແບບວ່າຫາໄດ້ເຮົາກໍໄປຫາ ຄືຂ້ອຍນີ້ກໍຫອຍຈັ່ງຊີ້ນະ ມັນຫາໄດ້ເນາະ ກໍໄປຂົ້ວ ກະປູຫຍັງຊີ້ນະ ຂອງທີ່ແບບວ່າເຮົາຫາໄດ້ ໜໍ່ໝອກໜໍ່ໄມ້ ເຮົາກໍປະຢັດຕົງນີ້ ຫາມາເຮົາກໍບໍ່ຕ້ອງຊື້ອີ່ຫຍັງຊີ້ນະ. ແມ່ນ. ປະມານນີ້ ກໍແລ້ວແຕ່ຄວາມຄິດຂອງແຕ່ລະຄົນເນາະ ບາງທີກໍຄິດບໍ່ຄືກັນ.
ແມ່ນໆ.
ບາງຄົນກໍມັກໃຊ້ຊີວິດຢູ່ໄທ ຫາເງິນຢູ່ໄທຫຍັງຊີ້ເນາະ. ເຮັດງານຢູ່ໄທກໍມີເງິນເດືອນ ແຕ່ວ່າມາຢູ່ບ້ານເຮົາມັນພັດບໍ່ມີເງິນເດືອນ ແຕ່ວ່າມັນກໍມີຄວາມສຸກອີກແບບໜຶ່ງ ມັນກໍ
ມັນອິດສະຫຼະເນາະ ເອົາງ່າຍໆຊະ
ບໍ່ມີໃຜເປັນເຈົ້ານາຍ.
ແມ່ນໆ.
ແລ້ວກໍມັນກໍຂຶ້ນກັບແບບວ່າຄວາມຄິດຂອງເຮົາວ່າເຮົາຢາກຢູ່ໃສ ຢູ່ໃສແລ້ວຮູ້ສຶກວ່າມັນດີ ມັນສະບາຍໃຈ.
ຕອນແລກກັງວົນບໍ່? ຕອນມາແລກໆນີ້ກັງວົນບໍ່?
ແມ່ນ ບໍ່.
ຕອນເລີ່ມແລກເລີຍທີ່ວ່າເຈົ້າມາກັງວົນບໍ່? ຕັດສິນໃຈມາຢູ່ບ້ານເຖິງ 2-3 ປີ.
ກະຫຼັກໆເລີຍກໍຄືຕອນແລກເລີຍ ຕອນແລກຫັ້ນ ສາວນ້ຳກໍບໍ່ມີເຮືອນ. ເອົາມາໃຫ້ບ່າວແນວ ໂອ້ຍ ນີ້ເດ້ ໂອ້ຍ ເອົາມາໃຫ້ລາວ ເອົາມາໃຫ້ລາວແດ່ ເອົາມາໃຫ້ລາວເຈື່ອ
ເອີຍ
ເອົານ້ຳໃຫ້ລາວແດ່. ອັນນີ້ຫຼານສາວ ກິນນ້ຳເດີ
ຫຼານສາວນ້ອຍທຸກຄົນ ເພິ່ນເອົານ້ຳມາໃຫ້ກິນ ເບິ່ງນີ້
ດຽວນີ້ເທຕົວນີ້ກໍໄດ້.
ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວ.
ເຈົ້າໄປຊະລະ.
ໂອ້ຍ
ເອົານີ້
ມາຢູ່ບ້ານດົນເຕີບເນາະເຈົ້າເນາະ. ເອົາເບິ່ງທຸກຄົນເບິ່ງແດ່ ສາວນ້ຳລາວຍັງຢູ່ໄດ້
ລາວຈັບຈູດເລີຍໄດ້ບໍ່ແນ່ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂ້ອຍນະຕັ້ງໂຕບໍ່ຖືກເລີຍແໝ.
ມາຢູ່ບ້ານດົນ 2-3 ປີພີ່ນ້ອງ ເພື່ອເພິ່ນຊິກັບໄທແຕ່ລະຮອບ. ສະແດງວ່າສາວນ້ຳເພິ່ນກໍມີເງິນແຫຼະທຸກຄົນ ເພິ່ນຢາກມາເນາະ ສາວນ້ຳ.
ກະມັນກໍມີພໍຢູ່ພໍກິນຫັ້ນນະ ກະມີພໍໃຊ້ພໍຈ່າຍ ບໍ່ໄດ້ມີແບບວ່າຄືມະຫາສົງມະຫາສານ ມີກະວ່າຢູ່ໄດ້ ແລ້ວອີກຢ່າງກໍຄືເຮົາກໍມີເຮືອນຫັ້ນນະ.
ມີບໍ່ມີກໍເບິ່ງໃນເຮືອນລາວພຸ້ນ ທຸກຄົນ ລາວໃຫຍ່ເດ້ ຜູ້ຂ້າງໜ້າພຸ້ນຊິເຫັນທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ອັນນີ້ຄືຢູ່ໃນຖຽງ ບໍລິເວນຖຽງເພິ່ນ ຜູ້ເຮືອນເພິ່ນ ໂອ້ ເນາະ ສາວນ້ຳ ຄັກອີ່ຫຼີ. ອັນນີ້ກໍໄດ້ຫາຈາກປະເທດໄທເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້
ແລກໆເລີຍກະໄປຫາເງິນຢູ່ປະເທດໄທເພື່ອຫຍັງ? ເພື່ອຢາກມີເຮືອນ ຫຼືວ່າມີບ້ານຫັ້ນນະ.
ໄປກຸງເທບຈັກປີສາວນ້ຳຈຶ່ງໄດ້ເຮືອນຫຼັງນີ້ມາ?
10 ກວ່າປີ.
10 ກວ່າປີຈັ່ງໄດ້ປະສົບຜົນສຳເລັດໄດ້ເຮືອນ ແມ່ນ ຕາມຄຳທີ່ຕ້ອງການເນາະ.
ແມ່ນ ແລ້ວກໍມີ FC ໄທຊ່ອຍແດ່.
ໂອ້
ມີຄົນໄທເພິ່ນກໍຮູ້ຈັກ ເພິ່ນອີ່ຕົນຫຍັງຊີ້ ເພິ່ນກໍຊ່ອຍ.
ຄົນໄທເຂົາເຈົ້າຄືດີແທ້ເນາະ.
ແລ້ວກໍປະສົມກັນຈັ່ງຊີ້ນະ ກໍເລີຍໄດ້.
ຫຼັກໆເລີຍກໍຄືມີເຮືອນແຫຼະ ອັນດັບແລກເນາະ ຖ້າຜູ້ໃດທີ່ວ່າໄປເຮັດງານຢູ່ປະເທດໄທ ຢາກກັບມາຢູ່ບ້ານເຮົາ ແລ້ວອັນດັບແລກເລີຍຄືມີບ້ານຂອງຕົວເອງ ແລ້ວກໍມີເງິນເນາະ ແລ້ວກໍຄິດວ່າ ພໍແລ້ວກັບການແບບທຳງານຢູ່ປະເທດໄທ ຢາກມາຢູ່ບ້ານຈັ່ງຊີ້ນະ ມັນກໍຢູ່ໄດ້ ຄືຂ້ອຍນີ້ ຂ້ອຍຢູ່ໄດ້ເດ້. ຂ້ອຍນະແບບ 2 ປີທີ່ຜ່ານມານີ້ກໍຮູ້ສຶກວ່າຕົວເອງໃຊ້ຊີວິດຢູ່ລາວຫຼາຍກວ່າຢູ່ໄທ. ຢູ່ໄທກໍໄປຢູ່ ແຕ່ວ່າກໍໄປຫຼິ້ນນ້ຳເດືອນອີ່ຫຍັງຊີ້ນະ ກໍ
ໄປເຊີງແບບ ເຊີງແບບໄປຫຼິ້ນເນາະ.
ແມ່ນ ໄປຫຼິ້ນໄປທ່ຽວ ແລ້ວກໍບາງທີກໍຖ່າຍຄລິບນຳຊີ້ນະ. ຄືໄປຈັ່ງຊີ້ ເຮົາກໍມີຄົນຮູ້ຈັກ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເສຍແບບວ່າຄ່າໃຊ້ຈ່າຍ ຄ່າພັກອີ່ຫຍັງຊີ້ນະ ເຮົາກໍມີແຕ່ເສຍຄ່າລົດຄ່າອີ່ຫຍັງ ເວລາເຮົາໄປທ່ຽວຊີ້ນະ. ເວລາໄປ ພໍເຮົາມີເຮືອນເປັນຂອງເຈົ້າຂອງນະ ເວລາໄປນີ້ກໍຮູ້ສຶກແບບຄິດຮອດແຕ່ບ້ານນະ.
ໂອ້
ແມ່ນ ແບບຄິດຮອດເປັນຫ່ວງ
ເປັນຫ່ວງເຮືອນຫ່ວງບ້ານຕົວເອງວ່າຊັ້ນເຖາະ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າເຮົາມີເປັນຂອງເຈົ້າຂອງແລ້ວເດ້.
ແມ່ນໆໆ
ກໍມີຄົນຢູ່ໃຫ້ຢູ່ ກໍຄືແມ່ກັບຫຼານຈັ່ງຊີ້ນະ ແຕ່ກໍຍັງມີຄວາມແບບຄິດຮອດ ແບບວ່າ
ກັງວົນວ່າຊັ້ນເຖາະ.
ແບບວ່າກໍຄິດຮອດນະ ແບບເຮົາເຄີຍຢູ່ເຄີຍນອນຈັ່ງຊີ້ນະ.
ຄືໄງ ມັນເປັນນ້ຳພັກນ້ຳແຮງຂອງເຮົາເນາະ.
ແມ່ນ. ແລ້ວກໍຊ່ວງນີ້ກໍຊິໄປຢູ່ໄທ ຊິແບບວ່າບໍ່ໄດ້ໄປເຮັດງານດອກ ໄປຫຼິ້ນອີ່ຫຍັງຊີ້ ເພາະວ່າພີ່ສາວກໍກັບມາແຕ່ໄທເດ້. ກໍມີຄົນຢູ່ນຳພໍ່ນຳແມ່. ປົກກະຕິນີ້ພີ່ສາວກັບພີ່ເຂີຍໄປຢູ່ໄທ ຂ້ອຍຢູ່ກັບແມ່ກັບຫຼານສອງຄົນເດ້. ໂອ້ ຂ້ອຍຕ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ແຍງເພິ່ນແບບ ອຸ້ຍ ກຳລັງມາດີຂຶ້ນຊ່ວງໜຶ່ງນີ້ ເອື້ອຍມາແຕ່ໄທໄດ້ປະມານ 2 ເດືອນນີ້ແຫຼະ ຂ້ອຍກໍໃຊ້ຊີວິດຢູ່ຊີ້ແຫຼະ. ບໍ່ໄດ້ເຮັດງານຫຍັງດອກ ເງິນເດືອນມັນໜ້ອຍ ຢູ່ບ້ານເຮົາງານມັນໜັກ.
ເຮັດງານຫຍັງປົກກະຕິ?
ມັນກໍມີຢູ່ ງານແບບພວກງານໂຮງງົງໂຮງງານຫຍັງຊີ້ນະ ແຕ່ວ່າເງິນເດືອນມັນກໍແບບບໍ່ສູງ ເງິນເດືອນປະມານ 2 ລ້ານ 3 ລ້ານຫຍັງຊີ້ນະ. ແມ່ນ
2 ລ້ານ 3 ລ້ານ ມັນກໍຢູ່ບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ. ຄັນຕີເປັນເງິນໄທເທົ່າໃດ? ບໍ່ແມ່ນ 2000 ອີກບໍ່?
ປະມານ 3-4 ພັນນີ້ແຫຼະ
ເນາະ 3-4 ພັນເນາະ ລ້ານໜຶ່ງເນາະ 2 ລ້ານ 2 ລ້ານກໍປະມານ 3-4 ພັນ.
ຖ້າຄົນແບບວ່າປະຢັດຫຍັງຊີ້ນະ ຢາກ ຊິວ່າແບບຢາກເຮັດນະ ກໍເຮັດໄດ້. ບາງຄົນທີ່ມີຄອບຄົວຫຍັງຊີ້ ເຂົາເຈົ້າ ບໍ່ຢາກໄປໄທແລ້ວ ຢາກຢູ່ບ້ານເຮົາ ຢາກຫາພໍແບບ
ພໍໄດ້ກິນ.
ແມ່ນ ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງຕ້ອງແບບວ່າຕ້ອງຢາກໄດ້ແລ້ວນະ. ແຕ່ວ່າຖ້າເລື່ອງຢາກໄດ້ນູ້ນໄດ້ນີ້ອະ ໄດ້ເຮືອນ ຫຼືວ່າໄດ້ລົດ ໄດ້ທີ່ດິນ ໄດ້ຫຍັງຫຼາຍໆຢ່າງອະ ຕ້ອງໄປເຮັດງານຢູ່ໄທ ມັນໄດ້ເງິນດີກວ່າ. ແມ່ນ ປະມານນັ້ນຈ້າ.
ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ອັນນີ້ກໍຄືຄຳແນະນຳຂອງເພິ່ນ ແລ້ວກໍຄືຄວາມຄິດຂອງເພິ່ນເນາະທຸກຄົນ ວ່າການຢູ່ບ້ານຕ້ອງເປັນແບບໃດແດ່ນະ ຕ້ອງມີແນວໃດແດ່ທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກະສາວນ້ຳ ພີ່ນ້ອງ ສາວລາວ ສາວນ້ຳ ຊ່ອງ
ສາວລາວຄົນ
ຊ່ອງອີ່ຫຍັງກໍເຮີ້ຍ?
ສາວລາວຄົນອິນດີ້
ສາວລາວຄົນອິນດີ້ 2 ເນາະ.
ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍລົງຄລິບ.
ຊ່ວງນີ້ກໍ FC ອາດຈະຄິດຮອດເພິ່ນ ເພາະເພິ່ນບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ລົງຄລິບເນາະທຸກຄົນ ດົນໆເພິ່ນຊິລົງເທື່ອໜຶ່ງ. ອ່ະ ທຸກຄົນ ຄລິບນີ້ບ່າວແນວກະຂໍຈົບຂໍລາພຽງເທົ່ານີ້ລະກັນເນາະ. ສາວນ້ຳຝາກແດ່ ສາວນ້ຳຝາກແດ່.
ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວແນວແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບແລ້ວກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ. ບາຍບາຍ ສະຫວັດດີຄ່ະ.